ครับสวัสดีครับ ผมน้ายาคนเกษตรครับวันนี้จะมา รีวิวหัวสปริงเกอร์นะครับ หัวสปริงเกอร์ ซึ่งเป็นหัวสปริงเกอร์ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นี่ครับ เป็นหัวพลาสติกนะครับ เป็น ทำมาจากพลาสติกนะครับตัวนี้ก็จะ การตีน้ำได้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น หัว อะไรอ่ะเขาเรียกว่า เอาไว้ให้น้ำตีให้น้ำแตกกระจายนะครับ จะมี ตัวนี้จะปรับองศาได้นะครับ นะครับตัวนี้จะมีตัวที่ปรับองศา นี่ครับ ครับตัวนี้ปรับองศาได้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ที่สั่งซื้อมาทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ อีกตัวครับ อีกตัวก็จะเป็น ขนาดหนึ่งนิ้วเหมือนกันครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ แกะออกให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนาดหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นโลหะนะครับ เป็นเหมือนกับ น่าจะเป็นอะไรอลลอยหรือ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากครับแต่ตัวนี้ จะปรับตั้งองศาไม่ได้นะครับจะหมุนรอบตัวเองนะครับจะหมุนรอบตัวเองเลย นี่นะครับก็จะตีน้ำอย่างนี้แต่ว่าก็จะหมุนรอบตัวเองเลยนะครับ สามร้อยหกสิบองศาครับ ตัวนี้เป็น ไม่ใช่พลาสติกนะครับตัวนี้จะเป็นอลลอยหรือว่าเป็น เหล็กหล่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นการสั่งซื้อมาจาก ทางออนไลน์นะครับ เป็น สปริงเกอร์ขนาด หนึ่งนิ้วนะครับ ตัวพลาสติกนี้ก็จะเป็น หนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับขนาดหนึ่งนิ้วเหมือนกัน นะครับ ก็ใกล้เคียงกันแต่ว่า ดู รูปร่างแล้ว ตัวพลาสติกจะจะดู ดูใหญ่กว่านิดนึงนะครับ การประกอบก็จะมีเราก็จะมีท่อ ท่อพลาสติกขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ก็จะมีหัวพลาสติก เกลียวนอกอย่างเงี้ยนะครับ เกลียวนอกขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นะครับแล้วก็จะสวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ขนาดหนึ่งนิ้วเหมือนกันครับตัวเดียวกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาไปสวมกับท่อหนึ่งนิ้ว แล้วก็ ติดตั้งวาล์วปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันการฉีดน้ำ ว่า ดีไหมนะครับ สปริงเกอร์ ออนไลน์นะครับ ลองไปดูครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก่อนเข้าไปชมการรีวิวสปริงเกอร์ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องน้ายาคนเกษตรครับขอบคุณครับครับ ในการเดินน้ำนะครับการเดินน้ำของผมก็สิเป็น ใช้เครื่องนะครับ นะครับเป็นเครื่อง นะครับ เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ ท่อออกสามนิ้วครับออกสามนิ้วนะครับ ท่อออกสามนิ้วมานะครับนี่ นะครับ แล้วผมก็จะมาลดนะครับเห็นไหมฮะ สามนิ้ว ลดเป็นสองนิ้วครับ นะครับ ลดเป็นสองนิ้ว นะครับนี่ นะครับแต่ผมก็ฉีดต่อวาล์วมาเนี่ยครับ วาล์วปิดเปิดเป็นสองนิ้วนะครับ ครับ ออกสามมาลดเป็นสองนะครับ ครับ การหมุนของ หัวสปริงเกอร์ครับก็จะเป็นแบบ แบบหมุนรอบเลยครับ ปรับปรับตั้งองศาบ่ได้นะครับเป็นการปรับตั้งองศาบ่ได้มันก็สิหมุนรอบของมันไปเลยนะครับ รัศมี นะครับหลังจากระยะที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขอไปเบิ่งใกล้ๆระยะที่ผมยืนอยู่นี่ผมกาได้ อยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบสิบเมตรอะนะครับคิดว่าน่าจะถึงด้วยนะครับ รัศมีของมันนะครับ ที่เป็นหัว ตัวนี้เป็นหัวขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นะครับเป็นหัวหนึ่งนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับน้ำมันก็แห้งนะครับเดี๋ยวผมจะ ต้องหลีกน้ำนะครับต้องหลีกน้ำนะครับการหมุนของมัน นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับผมก็ต้องหนีน้ำนะครับ <laughs> ครับกล้องมันถึงน้ำ ครับรัศมีของมันก็ ผมว่าเกือบเกือบสิบเมตรนะครับ รัศมีของผมนี่ครับขอโทษ อันนี้เป็นหัว หนึ่งนิ้วคือกันครับแต่ว่าตัวนี้สิเป็นพลาสติกครับ ตัวนี้สิเป็นพลาสติกตัวนี้ปรับ ปรับองศาได้นะครับตัวนี้สิปรับปรับตั้งองศาได้นะครับ รัศมีก็ คิดว่าพอๆกันนะครับ นี่นะครับอันนี้คือการตั้งของผมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ผมต้องลบน้ำครับ นี่ครับการตั้ง ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่า เดี๋ยวผมต้องไป ลบน้ำแล้วไปเซ็ตกล้องมันครับ ของผมโดนน้ำแล้วครับกล้องขอโทษนะครับ เปียกครับ ตัวนี้จะหมุนรอบตัวเองนะครับ สามร้อยหก สามร้อยหกสิบองศา ตั้งองศาไม่ได้นะครับ แสงก็จะมืดแล้วล่ะครับ เนาะ เป็นสปริงเกอร์สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ทั้งแบบหัวพลาสติก แล้วก็เป็นหัวโลหะนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ นี่ครับจากที่ผมยืนอยู่นี่ไปถึงหัวนี่ก็ ประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตรได้นะครับ นี่ท่อท่อเมนสองนิ้วนะครับ ผมก็ต่อเป็น นิ้วครึ่งครับคือ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ต่อไป แล้วก็ไปต่อ เข้าหัวสปริงเกอร์เนี่ยเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้จะปรับตั้งไม่ได้นะครับปรับตั้งปรับตั้งองศาไม่ได้
ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้ายาคนเกษตรครับ หัวสปริงเกอร์สั่งซื้อทางออนไลน์ สปริงเกอร์ราคาถูก คลิปนี้ ขอจบคลิปไปแค่นี้ขอบคุณที่ติดตามช่องน้ายาคนเกษตรขอบคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับน้ายาคนเกษตรสวัสดีครับ